สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วู้ฮู้ มีใครเล่นแบบนี้บ้างคะสำหรับสึนามิเบลอตนั่นเอง มีใครเล่นหรือเปล่า จะบอกว่าพี่ปังเนี่ยติดมากเลยแกดูบ้านฉันสิ บ้านฉันคือ up ไปคือแบบ 20 แล้วอะคือตอนนี้คือมันไปไกลมากแล้วนะเว้ยทุกคน เพราะว่าพี่ปังเนี่ยเข้ามาแอบเล่นค่ะ มีทั้งตัวแบบว่า Celestia มีตัว Secret มี Cosmic มีเยอะแยะมากเลยนะ แต่มันก็ยังไม่ครบทุกตัวค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันมีเป็นอีเวนต์ ว้าว ดูแต่ละ wave ดิ เราสามารถหยุด wave ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราผ่าน 99 สึนามิมาได้เนี่ย โอ้ยก็เลิศอยู่ wave ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าแบบ Ragdoll wave หรือว่าเป็น Beach wave Zen wave ชา wave ชา wave นี่เปรี้ยวหน่อยนะทุกคน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น และตรงนี้เขาก็มีเป็นแบบหมุนให้เราด้วยนะคะ ว่าแบบ lucky box เนี่ยจะเป็นอะไรบ้าง เราจะลองสุ่มดูสัก 5 อันนะ ว่าเราจะได้ UFO แบบไหนนะคะทุกคน ในใจลึกๆเนี่ยก็หวังอยากจะได้ตัว Celestia ทั้งหมดนะคะ ถ้าได้ก็จะดีมาก ขอ 5 อันนะ ไปค่ะ และตัวแรกที่เราหมุนไปเราก็ได้มาเป็น Random Secret ค่ะทุกคน แล้วก็ไปกันต่อค่ะ ขอเป็น Random Celestia วุ้ยวุ้ยวุ้ยไปอีกไปอีก Cosmic ยังไม่ถูกใจเลยว่ะทุกคน อยากได้แบบมาริโนกราวิติโนเนี่ย ตัวแบบ 0.04% ตัวเนี้ยเอาเลย ขอ 0.04% ค่ะ ไป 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 ยังไม่ได้นะทุกคนนะ ไม่เป็นไร ไปอีกค่ะ ไปอีก ไปอีก ไปอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงเนี่ยนะ ตัวสุดท้ายนะคะ เรามีแค่ 5 สุ่มเท่านั้นนะทุกคน เอ้ย มันจะได้เป็นตัว secret สินะ โอ้ ได้ UFO มาเตโอค่ะ คือมาบอกว่ามาเตโอบ้านเรามันเยอะมากเว้ย พี่ไปทำห้องสำหรับมาเตโอก่อนดีกว่า มาเตโอมานี่ลูก คือตอนนี้มาเตโอเราเยอะมากๆใช่ไหม เราเลยแบบว่ามีมาเตโอเยอะไง เราจะทำห้องสำหรับมาเตโอข้างบนดีนะคะ วางเลยค่ะ มาเตโอธรรมดา มาเตโอแบบ emerald มาเตโอแบบโก มาเตโอธรรมดา หมดละ โอ้โห แล้วก็มีเป็นแบบว่าเอสเปรสโซซินยอร่านะคะ เป็นตัวระดับ secret นะ แต่มันก็ยังแบบไม่สาแก่ใจเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มีเป็นทริป Purple Pharaoh กากมาก กากตดมากอันนี้ อันนี้ก็อ่ะ ก็พอได้อยู่นะคะ แต่ที่มันเลิศๆเดี๋ยวมันก็จะมีแบบเป็นทีมมาเตโอตรงนี้แหละอะซึ่งเขามีตัวนี้ด้วยทุกคนสำหรับเครื่องแบบว่า spawn machine เขาบอกว่าให้เราเอาตัวละครต่างๆเนี่ยไปเข้าไปในเครื่องแล้วเราจะได้เป็นตัวอื่นออกมานะคะ พี่บังเลยคิดว่าจะเอาตัวน้องแมวพิซซ่าตัวนี้แมวโดนัทตัวนี้ แล้วก็เอาเป็นตัวนกตัวนี้นะบอมบินี่กูซินี่เนี่ยเอาไป แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งนะคะ ลา ทาราเลลิตัสนะคะทุกคนตัวนี้เป็นทาราเลลิตัสสีแดงอันนี้นะคะเป็น blood เราจะเอา3ตัวนี้ไปใส่เครื่องกันค่ะคือมันก็ถามว่ามันรอ wave ก่อนได้ไหมพี่ก็รอ wave ก่อนได้นะตอนนี้พี่วิ่งค่อนข้างเร็วแล้วพี่ rebirth ครบแล้วด้วยนะทุกคนมีใครติดแบบนี้เหมือนพี่ปางไหมอะ ติดมากเลยว่ะ โอเค แล้วก็ขอ craft เลยนะคะ ลุย ได้ออกมาเป็น queen เซพีเสรีภาพแบบ blood นั่นเองค่ะพี่ยังไม่สาแก่ใจเท่าไหร่นะทุกคนนะ เลเวลมันก็9ส่ง90อ่ะไม่ค่อยได้อะยังไม่ได้เลยยังไม่ได้ยังไม่เลิศเลยนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่เราจะไว้รอเซเลสเทียนะคะเรามาดูกันสิว่าตอนนี้เซเลสเทียมันมีอะไรบ้างนะทุกคนตัวของเซเลสเทียมันจะมีเยอะอยู่แล้วก็ตัวที่มันมากกว่าเซเลสเทียมันคือจะดีว่าเนาะ เราอาจจะต้องรอตัวดีว่ากันหน่อยมันก็ล่อตาล่อใจพี่อยู่แก888 Robux เนี่ย มันลดราคาด้วยแกก็ซื้อไว้แล้วกันนะเก็บไว้ นิดนึงมานิดนึง เพราะว่ามันได้เป็นกล่องเอเลี่ยนด้วยไงแกพี่โอ๊ย แอะ คือพี่อยากได้กล่องเอเลี่ยนไงพี่ก็เลยแบบซื้อไว้แล้วกันอ่ะขอเปิดหน่อยนะเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยน เอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนก็แย่แล้วไดโนเสาร์ ไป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  นี่ไม่เอาอันนี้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 อีกรอบนึงไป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 ขอเอเลี่ยนนะ เอเลี่ยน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  โอ้ยและตัวสุดท้ายค่ะ คือมัน888มันจะได้ไม่ได้ตัวดีๆเลยล่อมันจะได้แต่นักบินอวกาศถั่วเหรอ มันคงได้แต่นักบินอวกาศถั่วแหละ เข้าไป พี่ใส่มันเข้าไปให้หมดเลยทุกคน เจ็บว่ะ หู อันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้เป็น67แบบ secret นะคะ674รุ้งแบบว่าติดสถานะ UFO โอเค พอได้อยู่จ้ะ อันนี้ก็พอแบบพอยาไส้ถูไถ่เล็กน้อยนะคะ สิ คือพี่รู้ว่าเราไม่ควรทำแบบนี้แต่พี่ขอเปิดอีกนิดนึงแล้วกันนะทุกคนคือ มันต้องได้บ้างดิตัวดีๆอ่ะแกมันต้องได้ตัวแบบแรๆบ้างดิมันอาจจะไม่ต้องได้แค่ตัวแบบตัวฟักแมวเนี่ยมันก็ไม่ได้หรอกมั้งมันคงไม่ได้แค่ตัวนี้อย่างเดียวหรอก โคตรเกลือเลย เดี๋ยวพี่รอเซเลสเทียก็ได้อีก2 นาที ตอนนี้อีก30 วิเขาจะมี wacky wave นะคะเหมือนจะเป็น wave แบบซุกซุกโซนโซนเนออะไรแบบนี้ว่ามี snake wave มี wave แปลกๆเต็มเลยนะแกมันไม่ใช่ wave แบบธรรมดาแล้วนะ ไมโครเวฟมีไหมถ้ามีมันก็จะเลิศอยู่นะกันนะตอนนี้เนี่ยเป็น wave แบบตลกฮาฮาโปกฮานะคะทุกคนแล้วก็เขามีการแบบว่าลักคูณ4ด้วยพี่อาจจะต้องตรงเข้าไปเพื่อรอดูนะคะว่าตรงนู้นไกลๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะโอ้ยตรงนี้น่าเก็บทุกตัวเลยว่ะ ปุ๊บ นั่นดู wave ดิ wave ตลกมาก wave เป็นแบบล่องตรงกลางเหมือนฟันหลอทุกคนแล้วตอนนี้ที่แบบไม่ให้แบบวิ่งเร็วเกินนะคะเพราะมันจะได้โดดง่ายๆเดินง่ายๆหน่อยนะทุกคน ขอเก็บเป็นตัวนี้ไปนะคะแล้วก็เอาเป็นอะไรอีกดีอะไม่รู้จะเลือกอะไรเลยอะตอนนี้เว็บตลกมาก อ่ะเอานี้แล้วกันเก็บอันนี้ด้วยเก็บสมุดอะเนาะก็เก็บอะไรก็ได้เก็บไปเถอะ ไป เป็น cosmic นะคะทุกคนโอ้โหพี่ไม่อยากได้ cosmic พี่อยากได้เมื่อกี้สีชมพูอ่ะพี่ว่ามันน่าจะแบบแรงแน่ๆเลยถ้าเป็นสีชมพูอะนะ เราจะต้องแบบว่าถูตาไวนิดนึงนะคะในโซนเนี้ยในโซนเซเลสเทียเนี่ยทุกคน ท้าทายเล็กน้อยนะท้าทายน้อง7 นาทีพี่รอได้อยู่ละ เอ้ย มาอีกหนึ่ง <laughs> เสี่ยงภัยมากเขาบอกว่า spawn อีก1 นาทีค่ะเราจะต้องรอดูนะเพราะว่าอาจจะเป็นดีไวก็ได้นะทุกคน3 กล่องนี้คือพี่จะเอากลับให้ได้1 นาทีพี่ก็จะเอา3 กล่องพี่ก็จะเอา ไป ได้ legendary มาค่ะตรงนี้กล่องเยอะมาก คือมันเป็นสุ่มในสุ่มอ่ะทุกคน พี่ชอบนะอะไรที่แบบนี้มันท้าทายแต่ถามว่าถ้ามันไม่ได้มันจะหงุดหงิดไหมอ่ะก็จะมีบ้างโอ้ย ไปลูก wave ไปก่อน อุ้ย wave อันนี้มาอีกแล้วไปก่อนเลย Celestia spawn แล้วค่ะ ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ตายไม่ได้พี่ตายไม่ได้ ฮึบ โอเคได้ Celestia มาแล้วทุกคนเป็นกล่อง Celestia นะคะพี่กลับละ พอได้กล่อง Celestia ปุ๊บพี่กลับเลยเว้ยเพราะว่ามันไม่งั้นมันตายแน่แต่ตอนนี้เราค่อยๆไปอย่างเงี้ยเราต้องรอดูด้วยนะมันจะมี wave หลังจากที่ wave พวกนี้มานะคะมันจะมี wave ตายชัวร์1 wave อะ ภายใน4 นาทีเนี้ยมันจะมี wave ตายชัวร์เราต้องหนีให้พ้นอะ wave ตายชัวร์ บึบปรึ้งโอเค ขอพี่เปิดกล่อง Celestia หน่อยนะคะอันแรกขอเป็น lucky ธรรมดาก่อน ปึ๊บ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  ยังไม่เลิศนะตรงนี้แหละที่มันเปิดแล้วมันก็ออกมาเลยเนี่ยมันไม่ต้องมาแบบรอนานอ่ะนะ โอ้ ดุ๋งดุ๋งอีกแล้วอ่ะดุ๋งดุ๋งมาอยู่ดิเลยอ่ะมีใครอยากได้ดุ๋งดุ๋งไหมคะ พี่ว่าพี่จะลองเอาเป็นตัวดุงดุงนะคะเป็นดุงดุงโกแล้วก็เป็นจอบจอบซาฮูแล้วก็ดุงดุงธรรมดา3ตัวนะเราจะเอา3ตัวนี้ไปใส่เครื่องค่ะดูซิว่าเขาจะทำให้เราได้อะไรบ้าง แบบใหม่แบบสับไหมพี่จะใส่เป็นตัวเซเลสเทียเข้าไปทั้งหมดเลย เอาค่ะ อ่ะดุงดุงทอง กูจะบ้า อีกแค่ 30 วิ UFO Event ก็จะมาแล้วนะคะทุกคนเขาบอกว่านี่เป็นอีเวนต์ใหม่เลยนะ โอ้ มันจะเลิศแค่ไหนละแก คือตอนเนี้ยพี่บางก็ว่าพี่บางก็หาเงินได้เยอะแล้วนะ แต่มันก็ยังไม่พอที่จะ up ตัวละครให้มันยิ่งใหญ่อลังการ แถมการเก็บสมุดเนี่ยมันก็ใกล้ครบละ เมื่อกี้คือนั่งเก็บอยู่นะ เก็บแบบเก็บเรื่อยๆเลยแก อุ้ยมาแล้ว นี่คือ UFO Event เหรอ โอ้โห ที่นี่คือกลายเป็นดาวเสาร์ไปหมดเลยค่ะ เราก็ต้องเก็บ UFO ให้หมดด้วยนะทุกคน ดูดิ อุ้ย มีลงมีเหรียญ จะบอกว่าตั้งแต่เราเป็น VIP แบบ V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 IP เนี่ย คือมันก็เลิศเลิศนะเนี่ย โอ๊ย อะไรอะ แป๊บนึงนะ black hole เหรอ เฮียต้องเข้าไปใน black hole ให้ได้เลย ไป อ๋อ มัน spawn ตัวใหม่ออกมาทุกคน นี่แบบนี้เลย โอเค เราจำได้ว่าตอนแรกอะที่เราเล่นตรงอันนี้ใช่ไหม ถ้ามันเป็นท่อระบายน้ำที่เป็นน้ำเสีย มันจะมีแบบ map ลับด้วยนะแก เป็น map obby ลับเว้ย โคตรสุด นั่นคืออะไร UFO คลื่นแบบ UFO ค่ะ มันจะมี black hole ขึ้นมาให้เราแบบว่าเอาตัวละครไปใส่ได้ด้วยนะทุกคน มันก็เลิศอยู่นะเนี่ยเฮ้ย หนีคลื่นหนีคลื่น20ละหมุนอีกสักหนึ่งครั้ง ไป เว้ย UFO Cosmic ขอตัวเลิศเลิศโอ้โห Los Tralalero อีกแล้ว เมื่อกี้เหมือนเขาบอกว่าเซเลสเทียเกิดนะคะ ตรงนู้นตรงไกลๆ พี่ไปก่อน เฮ้ย เซเลสเทียพี่เป็นตัวอะไรอ่ะหุย ทันไหมเนี่ย อึ๊บได้แล้ว กลับ กลับลูกกลับ อย่าสนอะไรทั้งนั้นกลับก่อนลูก ไปลูกไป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  อย่าโลภอย่าโลภเอาเซเลสเทียกลับบ้านเราก่อนลูก ฮึบ เซเลสเทียเท่านั้น เอ้า เอา secret ตัวนี้ใส่เครื่องก่อนแล้วก็เป็นตัวเซเลสเทียใหม่พี่ใส่แล้วก็เอาดุงดุงใส่นะคะเพราะว่ามัน จะได้เลิศไงแต่พี่ต้องเก็บเงินก่อนนะทุกคนมันต้องใช้เงินเยอะมากแบบ140 SX อะ เก็บแบบ ครบละ เอาเลยโอ้ได้จอบจอบมาโอ้จอบจอบลูกอ่ะก็แดงดีอ่ะจอบจอบก็ได้จอบจอบอ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและใครอยากดูต่อนะสำหรับสึนามิ Brainrot เนี่ยคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปพี่ปังได้เลยวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย